ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บิเดียสวัสดีค่ะ ปิงวิ่งอยู่ไหนอุ้ยว้าย สวัสดีค่ะ ปิงวิ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ
Papa.
โอ้ย
Nee?
ปิงวิ่งสวัสดีคุณลุงคุณป้าหรือยัง ทุ จ้าหรือยัง
Goed opletten op de pinguïn.
ฮะทุจ้าหรือยังคะโอ้ทุจ้าคุโซโอ้ไปพาพาปิงวิ่งไปดูไฟค่ะ
Papa vasthouden?
ส <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ละอ่ะป้าปาโรเบิร์ตสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้เราพากันมาที่นี่ค่ะ Wielepôlle ค่ะ นี่ค่ะเป็น area ค่ะ เป็นพื้นที่เอในเมืองเรียววาเดนนี่แหละค่ะ ทุกปีเขาจะจัดไฟไอเนี่ยค่ะ ในบ้านค่ะ เกือบทุกหลังคาค่ะ ในบ้านเอาตกแต่งค่ะ ช่วงเอคริสต์มาสค่ะ นี่ช่วงคริสต์มาสถึงปีใหม่เนี่ยค่ะ ในเอ area นี้ก็จัดค่ะ นี่มีไฟค่ะ พาพวกกิ๊บพากันกินข้าวเย็นเสร็จก็เลยพากันมาเดินเล่นค่ะ มาดูไฟค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะจัดทุกปี ค่ะ
Gaan we oversteken. Gaan we daar.
ไอ้บิเดียเห็นไหมว้าวโอ้ตรงโน้นเยอะมากเลยบิเดียโน้นค่ะ สวยมากเลย เออ ก็เลยพาน้องบิเดียมาดูไฟก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะจัดนี่ค่ะ ตกแต่งค่ะ เป็นสีสันบันเทิงค่ะ ช่วงนี้ค่ะเนาะช่วงไอ้วันคริสต์มาสค่ะ ก่อนวันคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่เนาะนะคะไปถึงช่วงปีใหม่ค่ะ สองปีที่แล้วหรือสามปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็ได้รางวัลชนะเลิศเลยค่ะ ของไอ้ประเทศเนเธอร์แลนด์เลยค่ะ ตอนนั้นก็จัดสวยมากค่ะ ไฟเยอะมาก อืม อะไรนะบิเดีย
Opbouwtje.
ฮะ
Opbouwtje.
โอ๊กเตาด่ะโอ้ยบิเดียเห็นไฟไหมโอ้นอนค่ะ ไฟสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กิฟก็เลยพาทุกคนมาดูไฟค่ะเนี่ย เออ ไป ไกลจากบ้านบิเดียไหม ไม่ไกลใช่ไหมคะ ไกลไหม
Zie, daar staat het bordje van de wijk.
หืม
Kerstdorp Wielepôlle.
โอ้ Kerstdorp Wielepôlle ค่ะ Kan niet zien te ver weg
Even dichtbij.
เอาคันใกล้เกิน
Even kijken.
นี่ค่ะ เป็นชื่อมีป้ายด้วยค่ะ โอ้ยระวังรถนะบิเดียระวังรถค่ะ นี่ค่ะ ชื่อไอหมู่บ้านค่ะเออหมู่บ้าน Kerstdorp ค่ะ Wielepôlle ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน อืม ป้าเราพาคุณลุงคุณป้าเดินไปตรงโน้นกัน
Nee, niet aankomen. Kom maar. Kom maar. Nee, niet aan.
นี่แหละค่ะ วันนี้ก็อากาศแปดองศาค่ะ ลมก็แรงมากเลยค่ะ สองวันที่แล้วก็ลมแรงมากค่ะอ่าอากาศก็แปดองศาค่ะ วันนี้ลมก็แรงค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ ๆ ค่ะหนาๆห่อบิเดียออกมาค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ บรรยากาศค่ะ ช่วงตอนนี้หกโมงค่ะหกโมงครึ่งค่ะ กินข้าวเย็นเสร็จพวกกิ๊บก็พากันเดินออกมาค่ะเนี่ย โอ้ยบิเดียมีแก๊สมันด้วยนน
Zullen we daar kijken?
เออ ไปเดินไปสิ
Kom maar, kom maar mee.
ไปไปไป โอ้ยซานตาคลอสล้มแล้วเมาเหล้าหรือเปล่าหนึ่ง
Auto komt ook.
เมาไวน์หรือเปล่า โอ้ยรถมาแล้วค่ะ
Ja, ja, het waait hard, hè?
<laughs> Hij is เมาเมา บิเดียลุงซานต้าเมาหรือเปล่า
Nou, kou gedronken.
เห็นไหมบิเดียสวยไหมไฟสวยไหมคะ
Hier, kijk.
โอ้ยเอานกปิงวิ่งมาด้วยค่ะขาดกันไม่ได้ค่ะเลย จะไปโรงเรียนจะเอาไปโรงเรียนก็เอาไปค่ะเอาไปนอนด้วยกันก็เอาไปค่ะนี่ค่ะเมาแล้วค่ะยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลยค่ะนี่จะได้ฉลองปีใหม่กับเขาไหมลุง <laughs> เออไปเราเดินไปต่อค่ะนี่ค่ะซอยนี้ก็สวยค่ะนี่มีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ
Hi. Oeh, harde wind.
นี่ค่ะต้นคริสต์มาสนี่ปลูกตรงกลางไอ้นี่เลยค่ะกลางทางเดินเลยจ้ะ <laughs> โอ้ยนอนค่ะคนพากันทำอะไรไม่รู้ค่ะ
Even over de straat.
ย่าอ๋อนี่เดินกลางถนนเลยค่ะ <coughs> ปีนี้ไฟไม่ค่อยเยอะนะคะนี่ปกติไฟเยอะมากจัดไฟเยอะมากค่ะบิเดียระวังจักรยานเด้อนี่ค่ะซอยนี้ก็สวยค่ะนี่เออโอ้ยลมก็แรงค่ะลมโน่นค่ะมีอะไรคะนี่ซานต้าค่ะเมาอีกแล้วคนเนี้ย <laughs> นี่ก็เมาจ้ะอ่ายังไม่ถึงวันคริสต์มาสแล้วเลยเมาละโน่นค่ะรถก็มีค่ะโน่นนี่นะคะเขาก็ตกแต่งไฟสวยคนก็พากันเดินชมค่ะถ่ายรูปค่ะพากันถ่ายรูปทานข้าวเย็นเสร็จก็พากันมาเดินค่ะนี่โอ้โหบิเดียต้นคริสต์มาสสวยมากเลย Heel mooi kerstboom นี่ค่ะต้นคริสต์มาสสวยๆเลยค่ะ
Heel veel lichtjes.
เออนี่ ค่ะโอ้โหมีรถโอ้รถสวยเลยบิเดียคันนี้อืมฮะเอาตัวกระปอดบิเดียบอกว่ารถพัง <laughs> โอ้ยเออรถนี่นะคะครึ่งนึงเนี่ยอยู่ในบ้านหรือเปล่าคะเนี่ยอืมค่ะครึ่งบนบ้านค่ะนี่ค่ะโอ้ยลมก็แรงค่ะหนาวไหมบิเดียฝั่งโน้นก็สวยนะนนท์โน้นค่ะฝั่งโน้นก็สวยค่ะนี่นี่ค่ะเนาะพวกกิ๊บก็พากันเดินมาจากตรงโน้นแหละค่ะอ่าก็เดินมานี่ก็สวยค่ะฝั่งโน้นค่ะไฟระยิบระยับค่ะวัดใจยะ
Mooi, hè? De auto staat in huis. Jammer van de wind, zie je, daar eerst.
โอ้ ย
Harde wind, heel hard.
ใช่
Storm.
ลุงซานต้าพากันล้มหมดแล้วค่ะลมแรงค่ะสองสามวันมาเนี่ยลมแรงมากบ๊อบคานอันนั้นเลยโอ้โหเนี่ยโอ้เนี่ยค่ะล้มหมดละอ๋อโอ้ยเสียน่าสงสารคนแต่งค่ะเนี่ยโอ้ยกว่าจะแต่งเสร็จนี่ลมพัดล้มหมดละอืมนู่นค่ะหลังนึงก็นู่นค่ะหน้าตรงหน้าต่างค่ะประดับด้วยไฟสวยมากค่ะเออนี่ค่ะเอาไปไปเดียวพาคุณลุงคุณป้าเดินไปอีกซอยสิอืม ไปพากันเดินไปค่ะ โน่นค่ะ บ้านสองหลังโน่นค่ะ ก็สวยค่ะ โน่นไฟเทคเต้นระยิบระยับอยู่ค่ะโน่นบิเดียเห็นหรือเปล่า สวยหรือเปล่าคะ
Kom maar.
หึ
Oh.
<laughs> ในซอยนี้มีอะไรคะโอ้โน่นค่ะ
Handschoen uit.
หลังนี้ก็สวยค่ะป้าประคานเอฟฟันดาไกกัน
Ja, kom maar.
ใส่ถุงมือ ก่อนค่ะเด็กหญิงบิเดีย
Ga maar handje. Lampie, ja.
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวหนาวค่ะ ลมแรงค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ประดับไปค่ะเนาะ ปกติไฟเยอะค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเหมือนปีก่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะไฟ
Lekker de voeten op tafel. <laughs> Die mensen.
<laughs> สวยมาก นอนค่ะในสวนค่ะไอสีสันบันเทิงค่ะ ช่วงคริสต์มาสค่ะโอ้ฝั่งโน้นก็มีบิเดีย เออ อะไรนะ
De, de mensen die uh,
What?
liggen lekker te ontspannen en dan komen de mensen naar binnen kijken. <laughs>
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าเขากำลังพักผ่อนอยู่ เราก็มาดูเดินดูเขาค่ะ เอาก็มาดูค่ะ ไฟสวย is mooi เหรอ Ze maakt uh, ons uh, uh, blij <laughs> ที่บอกว่าพวกเขาทำให้เรามีความสุขกับแสงไฟค่ะ นี่ เราก็พากันมาเดินดูค่ะ ช่วงเย็นๆค่ะ
Hey, Lydia.
อากาศเย็นๆดีค่ะ
Hier, papa ziet.
ฮะ
Pinguïn. Papa ziet de pinguïn.
โอ้ปิงวิงหัวคานะปิงวิงบิเดีย
Kom maar, pinguïn.
อ่าพาบิเดียไปดูนกปิงวิงก่อนค่ะ เพื่อนเขาค่ะเนี่ย <laughs>
Kijk eens. Wauw.
อุ้ยเอาโตรถเข้ามาค่ะ
Kijk eens, heel mooi.
โอ้มีปิงวิ่งด้วยบิเดียนกเพื่อนบิเดียเอากลับบ้านเลย Ook neem naar huis บิเดียเอากลับบ้านไหม <laughs>
Vind je hem mooi?
Mooi ว้าว heel groot นี่ค่ะ นกปิงวิ่งค่ะ
Mooi, hè?
สวยมากเลยนี่บิเดียเห็นหรือเปล่า สวยค่ะบิเดียเอากลับบ้านไหมอืมโน่นค่ะ
กลับบ้าน
เอาไหมบิเดีย เอานกกลับบ้านไหม
นกกลับบ้าน
เอานกกลับบ้านด้วย
Nog een baan? Nog een baan?
<laughs> เนมอเม่ใช่สิฮะ หนูอยากได้นกเลยลูก
เจ็บ
หนูอยากได้ปิงวิ่งเหรอ
เจ็บ
เจ็บอะไรเจ็บ
เจ็บด้วย
อ่ะไปเราไปซอยอื่นปะนี่ค่ะ มีลูกโป่งด้วยค่ะ Luchtballon ค่ะอ่าพาบิเดียดูก่อนค่ะ
ไฟอุ่น
Luchtballon.
Luchtballon เออ นี่บิเดียเพื่อนบิเดีย
ไฟอุ่น
best friend best friend บิเดีย
Ja, sneeuwpop en kerstman.
อื ม
<laughs>
<laughs>
Dit is
Grappig, hè?
แก๊สมา
Kan je zien?
ซอยนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะนี่ ตกแต่งก็ไม่ทุกหลังค่ะ
En sneeuwpop.
อ่า มีไม่ค่อยเยอะค่ะ ซอยนี้ เอาไปเราไปซอยอื่นค่ะ นี่ค่ะ หลังนี้ก็สวยค่ะโอ้โนนค่ะ ข้างบน อะไรคะข้างบนหน่อย โอ้ย sneeuwpop บอกโอ้ปิงวิ่งตัวนั้นบิเดียข้างบน นี่ค่ะ ลุงซานตราค่ะ แล้วก็ ไอ้นี่ค่ะ ตุ๊กตาหิมะค่ะ โอ้โหปากสั่นเลย <laughs> หนาว จ้ะ
Hij schudt ook, hè?
เออเขาหนาวค่ะนนปากสั่นเลยค่ะ บิเดียเห็นหรือเปล่าคะ โอ้ซานต้าตัวใหญ่มาก
Hij is koud.
เออ
เก้า
หนาว
Ja, hij is koud.
บิเดียหนาวไหม บิเดียก็หนาวค่ะนนท์บิเดียบอกคุณลุงคุณป้าหน่อยหนาวไหม
เสียง
หนาว
เสียง
เสียงป้าป่าหนาว <laughs> ป้าป่าสั่น
เสียงปอปลา
เออป้าป่าก็หนาวค่ะนี่ค่ะหลังนี้ก็สวยดีค่ะป้าว่าคันเอฟเฟนลบนาดาดาโอเฮฟเฟนโอดา
เสียง
Ja, kom maar.
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดินไปดูอีกนี่ก่อนค่ะ
Schildpad.
นี่ก็จะหมดแล้วล่ะค่ะ เดินไปสุดตรงนี้ก็หมดแล้วค่ะ
ว่า
อืม นี่ ค่ะ
Wauw, zegt Lydia.
<laughs> บิเดียบอก
Wauw.
ว้าวค่ะ โอ้ยมีตุ๊กตาเขาให้ฟรีหรือเปล่าบิเดียนี่ gratis gratis ป้าป้าให้ฟรีหรือเปล่าคะบิเดียเอาไหม
Hier, hier ook.
<laughs> ของขวัญ พูดเล่นกันเนาะเขาก็มาตกแต่งค่ะ ประดับให้เราดูค่ะ
Pinguïn.
อืม โอ้โห ปิ้งวิงค่ะนี่ แล้วก็ตุ๊กตาหิมะตัวใหญ่มากเลย น่ารักจังเลยค่ะ
มนไฟ
ไฟหมุน บิเดียบอกว่าหมุนไฟ
Moonfai. Je zegt Moonfai.
ไฟหมุน
Fai Moon.
Omdraaien บิเดียเออพูดสลับกันค่ะนี่
แต่ไง
นี่ค่ะ หน้าต่างก็ตกแต่งสวยงามค่ะ บ้านหลังนี้ เออ
Oh, hè?
ไป เราพาคุณลุงคุณป้า
Oh, daar staat ook groot.
เออ เราไป เดิน
Heel groot.
Ja, we gaan daar even kijken.
Even kijken, Lydia.
เนี่ย
Ja?
จ้ะ ไอ้ไปไปลูก
Ook wel even rijden.
เดี๋ยวไอ้นี่แล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ก็หมดแล้วค่ะ สุดซอยแล้วนู่นค่ะนู่นเขาก็เรียงนู่นค่ะ จัดมาตั้งแต่ตรงโน้นค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ถึงซอยสุดท้ายแล้วค่ะเนี่ย นี่พากันเดินเสร็จก็จะกลับบ้านค่ะ มือเย็นหมดแล้วค่ะเนี่ย อากาศนี่ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าลมเนี่ยค่ะ ลมทำให้เราหนาวค่ะ เย็นค่ะ นี่ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศก่อนค่ะ ช่วงเย็นค่ะที่เนเธอร์แลนด์เนาะ ปีนี้ก็ไฟไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะ เป็นเงียบๆค่ะ ปีนี้ ปกติคนเดินสวนกันไปสวนกันมา แต่ว่าโรเบิร์ตบอกว่าถ้าวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกค่ะ วันเอคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีไฟเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเรามาก่อนค่ะ เออเรามาก่อนค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยมีไฟ Schat ik op kerstdagen en twee de eerste kerst en tweede kerst is meer licht hè
Misschien wel, ja. Vorige keer wel.
อืมโรเบิร์ตบอกว่าไฟเยอะกว่าค่ะวันคริสต์มาส
Grote kerstman.
นี่ โอ้โห
Hoor je Lydia zegt? Grote kerstman.
<laughs> บิเดียบอกว่า ไอ้ลุงซานต้าตัวใหญ่มากเลย อืม ใหญ่มากเลยค่ะนูนฮัลโหล <laughs> ปะใหญ่มากเลยบิเดีย เออเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้ามาดูบรรยากาศที่นี่ค่ะ เดี๋ยว even bye bye second ค่ะ ก็ตรงโน้นก็ไม่มีหรอกค่ะ นี่ก็ไปสุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เอา bye bye ก่อนค่ะ bye bye ค่ะ
Bye bye.
เดี๋ยวพาน้องบิเดียกลับบ้านไปนอนกันค่ะ
สวัสดีครับ
เรียก
สวัสดีค่ะ
บ้าน
บิเดีย จุ๊บ
Zeg maar tjoep. Bye bye.
บิเดีย bye bye ค่ะ
Bye bye.
โอ้บิเดีย bye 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 อ่ะ bye bye อะไรฝั่งโน้น bye bye.